ประมูลปรับเบื้องต้นที่ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทเริ่มต้นประมูลได้ครับ 29,000 นะครับ 30,000 นะครับ 31,000 นะครับ 31,000 นะครับที่ post bid ครับ 32,000 33,000 นะครับ 34,000 35,000 ชนนะครับ 36,000 รับไหมครับที่ phone bid 35,000 ที่ post bid นะครับ 36,000 ที่ phone bid นะครับผมท่านไหนเพิ่มเติมในห้องไหมครับที่ 37,000 ครับถ้าไม่มีขออนุญาตปิดที่ phone 37,000 นะครับผมด้านซ้ายมือผมนะครับ 37,000 นะครับ 38,000 นะครับ 39,000 นะครับ 39,000 นะครับผม 40,000 นะครับ 41,000 นะครับ 41,000 บาทที่ด้านซ้ายมือของผมนะครับถ้าไม่มีท่านไหนเพิ่มเติมแล้วขออนุญาตปิดที่ท่านนี้นะครับผมในราคา 41,000 บาทนะครับ